Check Up สุขภาพสิทธิ์พอดแคสต์ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสิทธิการรักษาพยาบาลของคนพิการเพื่อให้เข้าถึงอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Check Up สุขภาพสิทธิ์ค่ะ กับดิฉันปนัดดาประสิทธิเมกุล
ค่ะ และดิฉันดร.สุชยาเทียนแสงทองค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกันนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยเป็นคนพิการทางด้านการได้ยิน แนะนำตัวกันนิดนึงสิคะ
หนูชื่อลิเดีย นาวอุภาอายุ28ทำงานโรงแรมจุดโนเจประตูน้ำ ตำแหน่งจารี
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจุไรรัตน์ครับ เต้ยครับ ทำงานอยู่ที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับ เป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปครับ
อืม
ค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนาะเป็นคนพิการทางการได้ยินแต่ว่าเดียเนี่ยจะมีความพิเศษหน่อยก็คือได้ยินระดับหนึ่งสามารถอ่านปากได้
อ่า อืม
แล้วก็เปล่งเสียงพูดได้ด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็ใส่เครื่องช่วยฟัง
อ่า
ตอนนี้ใส่เครื่องช่วยฟังอยู่หนึ่งข้าง
อ่าเป็นยังไงคะไหนหันให้ดูนิดนึงได้ไหมคะเครื่องช่วยฟังอ๋อเป็นอย่างนี้
แบบเป็นก้าน
อันนี้ได้รับสิทธิ์อะไรเอ่ยจากเครื่องช่วยฟังเนี่ย
ที่หนูใช้ออจิตประกันสังคม
อืม
อืม
อยากซ่อมเบรกกอง ราคาประมาณ30,000
โอ้
โอ้โห
30,000 กว่า
ข้างละ
จ่ายก่อนแล้วก็ได้เครื่องไว แล้วก็เบรกประกันสังคมประมาณเดือนหนึ่งได้
อ๋อ
แล้วก็นี่จะนี่ใช้มา6 ปีแล้วก็ เอ็นเสีย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเดียได้สองข้างเลย
ก็เนี่ย ใช
ใช่ไหมคะ
่
แล้วก็ข้างหนึ่งเสียไปเหลืออีกข้างหนึ่งเนาะ
ใช่
อันนี้คือใช้สิทธิ์ประกันสังคมอย่างเดียวตั้งแต่แรกเลย
อืม
ใช่
กลับไปที่เต้ยได้ใช้เครื่องช่วยฟังไหมคะ
อืม เต้ยล่ะคะ
ครับ ของผมครับที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีเพื่อนเนี่ยแนะนำผมครับว่ามีเครื่องช่วยฟังฟรีผมเนี่ยก็เห็นแล้วว่าผมสนใจผมก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลครับเพื่อขอเครื่องช่วยฟังฟรี ใช้บัตรคนพิการแล้วก็บัตรประชาชนครับ แต่เขาเนี่ยแจ้งว่าได้แค่เครื่องเดียวนะคะ ก็ประมาณ30,000กว่าๆนะครับ ผมก็ มีการวัดการได้ยินครับตอนนั้น ข้างขวานะครับของผมครับคือใช้ได้ครับแต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยไม่ได้ครับ คืออยากจะขอคู่แหละแต่ว่าทางโรงพยาบาลแจ้งว่าได้แค่คู่เดียวก็เลยเลือกเป็นข้างขวาครับ
ได้ข้างเดียวเอ้ยทำไม
ใช่
เขามีระเบียบอะไรยังไงอะคะ
คือ <coughs> ค่ะคือตามระเบียบอะนะคะเขาจะแล้วแต่แพทย์เป็นคนวินิจฉัย
อื
แพทย์ทางด้าน
มโห
หูเนี่ยค่ะผู้เชี่ยวชาญจะเป็นคนวินิจฉัยเรื่องของโอกาสการได้ยินซึ่งการใส่เนี่ยเขาก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่แล้วเนอะว่าต้องกี่เดซิเบลขึ้นไปถึงจะได้เครื่องใส่ทีนี้ตามระเบียบเนี่ยมีสิทธิ์ได้ทั้ง1และ2ข้างค่ะขึ้นอยู่กับว่าโอกาสใส่แล้วเนี่ยโดยแนวทางการฟื้นฟูก็คือใส่เพื่อให้โอกาสการได้ยินน่ะกลับมาเป็นปกติหรือถ้าหากว่าสองข้างการได้ยินมันต่างกันมากอะค่ะพี่ก็อาจจะต้องใส่อีกข้างหนึ่งก่อนเพื่อกระตุ้นระดับการได้ยินให้มาเท่าเทียมกัน
อื ม อ๋อ อ
เพราะฉะนั้นอืยู่ที่แพทย์เนอะซึ่งเราเข้าใจนะบางทีถ้าสมมติเป็นเราเงี้ยเราก็เข้าใจว่าเราอยากได้สองข้างเพื่อช่วยเราฟังให้ใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่าหมออาจจะต้องประเมินอย่างถ้าเป็นเด็กๆอะค่ะเด็กๆพิการเนี่ยคุณหมอเขาจะประเมินเลยว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคือถ้าไม่มีโอกาสเลยเป็นศูนย์เนี่ยเขาก็จะไม่ให้ใส่เลยเพราะว่าราคางบประมาณมันค่อนข้างสูงใช่
ม อืม ใช่ใช่ เออซึ่งเมื่อสักครู่นี้คือทั้งสองท่านเนี่ยก็คือใช้หลักประกัน
ใช้สิทธิประกันสังคม
สิทธิประกันสังคมแล้วก็จะต้องออกเงินกันเองก่อนซึ่งข้างหนึ่งก็มีมูลค่าที่แบบว่าค่อนข้างสูง
ใช่ค่ะ สูงนะใช่
30,000กว่าบาทอย่างเมื่อกี้เดียบอกว่า30,000กว่าบาทเนี่ยออกเงินไปก่อนแต่ว่าได้เร็วแล้วได้เงินคืนภายใน1 เดือนหรือยังไงนะคะเดีย
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่คือสิทธิประกันสังคมก็คือว่าเราต้องสำรองจ่ายก่อนนั่นหมายถึงเราต้องมีทุนระดับหนึ่งเนาะในการสำรองจ่ายแล้วก็ไปทำการเบิกกลับคืนมาแต่1เดือนนี้ก็คือเร็วนะคะใช่ไหมแต่อย่างของคุณเต้ยนี่ก็คือว่า
อ่า อืม อืม คุณตุ้ยใช้สิทธิ์อะไรนะคะ
คุณหมอ
ฟรีเลยครับผมไม่ได้สำรองจ่ายเลยครับ
เพราะอะไรอ่ะประกันสังคม
เป็น โรงพยาบาลตำรวจอ่ะแล้วเดี๋ยวถามเดียนิดนึงเดียประกันสังคมโรงพยาบาลอะไรคะ
โรงพยาบาลตำรวจเหมือนกันค่ะ
อ้าวอ่า
เออทำไม ไม่เหมือนกันหรือว่าของเต้ยเนี่ยเป็นประกันสังคมที่ไปเพิ่มเติมสิทธิ์ท 74หรือ
ติดไหม
แต่ของผมเนี่ย7
เปล่า
ปีที่แล้วนะครับ
อือหือ
อืม
ส่วนของหนู6 ปีที่แล้วค่ะ
ก็ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าทำไมทั้งสองท่านถึงได้อีกคนนึงต้องจ่ายเงินก่อนอีกคนนึงไม่ต้องจ่ายเงินก่อน
อืม แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณเต้ยไม่ได้ใส่เครื่องช่วยฟังเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับปัจจุบันไม่ได้ใส่เครื่องช่วย
อ่า
อ๋ออยากให้แชร์ตรงประเด็นนี้นิด
ฟังแล้วครับ
เออทำไมอ่ะ
นึงค่ะว่าที่หลังจากที่เราไปทำการขอเนาะสุดท้ายแล้วได้มาไหมแล้วณปัจจุบันเนี่ยที่ไม่ได้ใส่เนี่ยเพราะอย่างไร
ค่ะ เออ อย่างขั้นตอนตั้งแต่ก่อนเริ่มขอใช่ไหมคะเออ
เป็นประสบการณ์ ค่ะ
ครับก่อนหน้านี้นะครับผมใช้เครื่องช่วยฟังแล้วเนี่ย ผมอะใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ แล้ว สภาพแวดล้อมรอบข้างเนี่ยมันค่อนข้างดัง แล้วมันดังมากจนผมเนี่ยทนไม่ไหว ผมรู้สึกหงุดหงิดมากผมก็เลยถอดเครื่องช่วยฟังแล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยครับ รู้สึกว่ามันสบายใจกว่าเพราะว่ามันเงียบสงบดีครับ แต่เวลาบีบแตรเนี่ยผมก็ยังได้ยินเสียงอยู่ครับ ผมมาพยายามแล้วบางทีเนี่ยผมใส่เครื่องช่วยฟังแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกเสียงมันค่อนข้างดัง เหมือน ก่อนหน้านี้อะครับผมรู้สึกเสียดายมากผมมาฝึกพูดได้อยู่ครับประมาณถึง9ขวบเลยแต่ มีปัญหาโรงเรียนไม่ได้มีการสอนตรงนี้ก็เลยโตขึ้นมาก็เลยเสียโอกาสในการพูดครับผมรู้สึกเสียดายตรงนี้มากครับ พอโตแล้วเนี่ยผมรู้สึกผมอยากจะพูดให้ได้มากขึ้นครับ
อืมแล้วมีโอกาสหรือว่าอยากที่จะกลับไปใช้เครื่องฟังอีกไหมถ้าเครื่องฟังมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่อยากใส่เครื่องช่วยฟังแล้วครับเพราะ
อืม
รู้สึกมันเวียนหัวด้วยเวลาใส่เนี่ยืเสียงมันจะดังในหัวตลอดเลยครับ
อ ม อืม
คือเครื่องช่วยฟังมันเหมือนอาจจะช่วยรับสัญญาณ
ขยายเสียง
แล้วทำให้เขาเหมือนสิ่งเร้ามันเยอะขึ้นอย่างที่เขาเล่าเมื่อกี้เห็นภาพเลยเนาะ
เยอะเอออืม
ว่าแม้กระทั่งบีบแตรเสียงรถเสียงอะไรมันเลยรบกวนเขาไปหมด
ถอดดีกว่ามันจะได้เงียบสงบ
นะคะ
เนาะ
เอาแล้วในปัญหาเดียวกันในขณะที่เดียใส่อ่ะเดียเจอปัญหาแบบคุณเต้ยไหมคะ สิ่งเร้า
ต่างเลยค่ะ
ยังไงคะไหนแชร์ให้เป็นประสบการณ์หน่อย
อืม
ใช้เครียดทุกวันอะตั้งแต่เด็กๆจนโต
ชิน
พ่อแม่อะดุมากต้องจ่าย
อ๋อ
อืม อาก็ชิน
ใช้มาตลอด
ตลอดเลย
อร่อยไม่กล้าจะใช้
ไม่กล้าเพราะกลัวแม่
ไม่นึกว่า
<laughs> อะไรนะ
แต่ว่า สำคัญที่ใช้คุยกับที่ทำงานอะสำคัญมาก
อื
อ๋อทำงานโรงแรมสำคัญมาก
ม
บวกกับวิถีชีวิตตั้งแต่เด็กใส่เราก็เกิดความชิน
อืม
ใช่ไหมคะ
เอ๊ะแต่จริงๆเมื่อกี้เต้ยก็บอกเต้ยก็ใส่ตั้งแต่เด็ก
อืม
จนถึง9ขวบแต่ไม่แต่ของเต้ยแม่ไม่ดุใช่ไหม
ของเต้ยแม่ดุไหม
ไม่ดุค่ะ คือเต้ยคือผมมาอยู่หอพักครับกับบ้านเนี่ยค่อนข้างไกลกันครับ
อื
อื
ม
ม
อ่ะก็มีส่วนนะถ้าได้รับการฝึกฝนจนชินอะนะ
ค่ะ
ก็จะสามารถแยกแยะหรือว่า อะไรตัดสิ่งเร้าได้ที่แบบว่าจริงๆอ่ะเราอาจจะได้ยินแต่เราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ชินกับมันได้อะนะเหมือนกับเดีย
อืม ค่ะ อย่างเดียอย่างเงี้ยพอเราใส่เครื่องช่วยฟังเงี้ยแล้วเดียสามารถที่จะสื่อสารพูดได้เนี่ยเวลาไปทำงานก็ไม่จำเป็นต้องใช้ล่ามเลย
บางที คุยกับญาติก็เอาล่ามไปด้วยแล้วแต่
อ๋อเหรอก็ยังมีบ้างใช่ไหมคะ
พอได้
โอเค ทีนี้ถาม เดียนิดนึงเมื่อกี้เห็นเครื่องช่วยฟังอันนี้ใช้มากี่ปีแล้วคะข้างเนี้ย
โอเค
6 ปีแล้วตอนนี้การได้ยินโอเค
เออ
จะได้ตรงนี้
มีวีดไหมมีจังหวะมันวีดมั้งไหมได้ไปปรับไหมคะ
อันนี้มีเชาะๆนิดหน่อย
อาช็อตนิดหน่อย
อืม มีอายุไหมอะการใช้งานเนี่ย
จริงๆแล้วใช่จริงๆแล้วตามระเบียบที่ศึกษามานะคะเครื่องช่วยฟังหนึ่งเครื่องเนี่ยมีอายุการใช้งาน3ปีแล้วก็ตามสิทธิ์เนี่ยถ้าเป็นสิทธิ์ของคนพิการเลยเนี่ยสามารถขอได้3ปีค่ะ 3ปีก็คือ1 เครื่องเพราะมันจะมีปัญหาแบบนี้ค่ะพี่ว่าบางคนเคยได้ยินไหมเราอยู่ข้างๆอยู่ดีๆเครื่องก็วีดขึ้นมาเองเลยเพราะมันเป็นคลื่นเนาะอ๋อบางแล้วก็บางคนต้องไปหาคุณหมอนักเทคนิคอะค่ะช่วยปรับใช่ปรับให้มันสัมพันธ์กันไม่งั้นเวลาวีดเนี่ยมันกระทบเนาะ
อ๋อ อ๋อ เออๆเราเคยได้ยินเออ อา ปรับ อืมเอ๊ะตอนที่เวลาใช้อะเดียระหว่าง3ปีเอ๊ย6ปีสิเนี่ย
อืม ถูก
เวลาซ่อมน่ะมันมีค่าใช้จ่ายไหมแพงไหม
มี
เออแม้กระทั่งค่าถ่านล่ะ
อืม
เสียงมันมีเสียงเงียบเสียงเบามากไม่รู้เป็นไรเอาไปซ่อมประมาณ1,500
อืม
ไปซ่อมที่ไหน
โอ้โฮ
จ่าย
ไปซ่อมที่ไหนคะ
พระราม6
ซ่อมแล้วได้เลยปะ
ซ่อมเลยประมาณ วันเดียว เออ
อ๋อ
จำไม่ได้ ปีที่แล้วซ่อม
อืม
แล้วถ่านนะคะถ่าน เราก็ต้องรับผิดชอบเองถูกไหมถ่าน
ทางซื้อมาแผ่นละ300มี12เม็ด
อ่าอืม
อื ม
ถ่านก้อนหนึ่งใช้ได้นานไหมคะ
ใช้นานหนักๆประมาณ5วัน หรือว่า7วันแล้วแต่ฐาน
โอ้ก็ถือว่าถี่เหมือนกันเนาะ
โอ้ เปลี่ยนเออเปลี่ยนบ่อยมากเลยนะ
อืมใช่ซึ่งตรงเนี้ยค่ะสิทธิ์เรื่องของตรงเนี้ยยังไม่ได้มีให้เรื่องของถ่านอืมค่ะ
เออ อ๋อถ่านงี้ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องซ่อมนี่ล่ะ
อืมซ่อมเนี่ยใช่
1,500 นะ 1,500นี่ก็จริงๆมันก็ซ่อมได้นะในส่วนของสิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมกับบัตรทอง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าสิทธิ์เนี่ยใช่จะสามารถ
เออ
cover เนอะครอบคลุมในเรื่องของการซ่อมไหมแต่อย่างถ่านเนี่ยโอเคเข้าใจได้ว่าไม่อย่างนั้นทุก5วันต้องวิ่งกลับไปต้องวิ่งไปเบิกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนที่เราต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบเนาะในการเปลี่ยนถ่านเองอืม
อืม ต้องวิ่งไป เออ อืมเอ๊ะในส่วนของเต้ยล่ะคะเมื่อตอนที่เต้ยเคยใส่อะเต้ยมีต้องไปซ่อมหรือไปเปลี่ยนหรือมีประสบการณ์ยังไงบ้างคะ
ของผมนะครับตอนที่ผมใส่เนี่ย พอแบตหมดผมก็ หยุดเลยไม่ได้ใช้ต่อแล้ว
อ๋
อ
ครับ
อ
า
เออเนาะมันก็แบบบางคนก็ไม่สะดวกเนาะบางคนก็ด้วยความแบบ
ใช่ค่ะ อาจจะในชีวิตประจำวันเออไม่สะดวกจริงๆ
ทานมีเสียงเออ
ใช่ครับ
อืมแล้วก็เรื่องของความสบายด้วยเนาะบางทีใส่แล้วมันยิ่งเร้าอะเป็นสิ่งเร้ารบเร้าอืม
เออ อื มๆ เอ๊ะแล้วอย่างนี้ทั้งสองท่านเนี่ย เมื่อทราบว่าสิทธิ์ในส่วนของสิทธิ์บัตรทองคนพิการเป็นท74อันนี้สำหรับคนพิการเนาะมันก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของสิทธิ์กายอุปกรณ์ต่างๆนี้ได้ซึ่งสิทธิ์เดิมของประกันสังคมเราเนี่ยที่เราจะมี
ค่ะใช่
เงินสะสมจนตอนชรายังอยู่นะคะ
แต่ว่าพอในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยนับว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นกายอุปกรณ์ที่เราสามารถขอรับได้ไม่ต้องสำรองจ่ายด้วยนะอันที่สองก็คือเรื่องของการรักษาพยาบาลได้โรงพยาบาลรัฐทุกที่ไม่ต้องหนังสือส่งตัวด้วยอย่างถ้าเป็นประกันสังคมอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะเจออุปสรรคบ้างว่าต้องไปต่างจังหวัดต้องทำยังไงแบบไหนเวลาเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
รวมถึงเรื่องการฟื้นฟูด้วยนะ
อืม ใช
บางคนเมื่อสักครู่ที่คุณเต้ยพูดถึงเรื่องการฝึกพูดอะค่ะก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเด็กๆเนี้ยบางคนหรือว่า
่ อา
เรามีประกันสังคมแล้วบางคนยังจำเป็นต้องไปฝึกพูดอยู่อันเนี้ยก็จะจำเป็นสามารถใช้ได้
ฝึก อื ม ใช
อย่างถ้าเป็นประเภทความพิการอื่นๆต้องไปฝึกฟื้นฟูฝึกกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ตรงส่วนนี้ด้วยเพิ่มเติมเข้ามาโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
่ กายภาพอืม อืม
ค่ะงั้นอย่างนี้ดีกว่าก็คือว่าที่เราพูดคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยค่ะเราไปรับฟังจากผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าภาพหลักเลยเนอะในเรื่องของตรงนี้
อืม ค่ะฟังเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของกายอุปกรณ์ของคนพิการนะคะ สิทธิประกันสังคมหรือบัตรทองก็คุ้มครองทั้งสองสิทธิ์แล้วก็คุ้มครองเหมือนกันเลยโดยที่ไม่ได้จำกัดงบประมาณหรือว่าต้องสำรองจ่ายนะคะ ถ้าหากว่าท่านคนพิการสามารถไปเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลของประกันสังคมหรือโรงพยาบาลตามสิทธิบัตรทองก็ตามหรือโรงพยาบาลของรัฐบาลได้ทุกแห่งตามสิทธิประโยชน์ของแต่ละกองทุนคุ้มครองเนี่ย ในกรณีไม่ว่าเรารับกายอุปกรณ์นั้นมาแล้วให้เหมาะสมกับ ประเภทของความพิการของเราโดยจะมีแพทย์นะคะมีการซักประวัติรายละเอียดตรวจร่างกายอะไรของท่านก่อนว่าท่านเนี่ย ป่วยหรือว่าจำเป็นต้องใช้กายอุปกรณ์ประเภทไหนนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะรับได้แล้วก็หากรับกายอุปกรณ์มาแล้วปุ๊บทางหน่วยบริการหรือโรงพยาบาลจะแนะนำให้ท่าน ว่าอุปกรณ์แบบนี้ใช้ยังไงถ้าหากว่าเกิดการเสียหายขึ้นมาหรือมีการซ่อมแซมนะคะ ก็สามารถติดต่อกับโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่ท่านไปรับกายอุปกรณ์นั้นๆได้นะคะถ้าในกรณีนะคะกายอุปกรณ์ของคนพิการนะคะไม่ว่าจะเสียหายหรือต้องซ่อมแซมหรือหมดอายุโดยปกติอะค่ะตอนที่ท่านไปตรวจรับกายอุปกรณ์กับสถานพยาบาลนั้นๆมาแล้วกับทางแพทย์นะคะทางแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่สถานพยาบาลนั้นนะคะที่มอบกายอุปกรณ์ให้ท่านจะมีวิธีการแนะนำการใช้งานอยู่แล้วแล้วก็บอกอยู่แล้วว่าเอ๊ะอุปกรณ์นี้ มีอายุการใช้งานกี่ปีแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเรารับมาแล้วนะคะแล้วแบบใช้ไปในแต่ละ ในชีวิตประจำวันแล้วกายอุปกรณ์นั้นเกิดเอ๊ะทำไมหรือชำรุดหรือเสียหายต้องซ่อมแซมเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้ติดต่อสอบถามกับสถานพยาบาลที่ท่านไปรับกายอุปกรณ์นั้นเพิ่มเติมนะคะหรือก่อนไปท่านสามารถที่จะโทรสอบถามกับสถานพยาบาลที่ท่านเคยไปรับเบื้องต้นก็ได้ค่ะตรงนี้จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่เราก็ได้รับฟังจากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะทีนี้กลับมาถามแขกรับเชิญทั้งสองท่านบ้างหลังจากได้รับฟังข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
อืม
อยากขอฝากค่ะเรื่องเครื่องช่วยฟังคนหูหนวกก็จะมีเครื่องช่วยฟังฟรีแล้วก็มีคนพิการหลากหลายประเภทก็จะมีพวกเครื่องกายอุปกรณ์ให้ฟรีเหมือนกันค่ะ
คุณเต้ยล่ะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้คนหูหนวกทุกๆท่านเนี่ยทราบถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆ อยากจะให้การประชาสัมพันธ์ได้แพร่หลาย อยากฝาก ประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจทั่วถึงให้ทุกคนได้เข้าใจถึงตรงนี้ด้วยกันครับ
นั่นน่ะสิคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนอะข้อมูลข่าวสารที่คนพิการจะเข้าถึงได้จริงๆในส่วนของสปสช.ก็มีเว็บไซต์ที่จะทำให้สำหรับคนทุกกลุ่มนั่นก็คือสื่อสำหรับคนพิการมีทั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
CC มีทั้ง Info มีทั้ง AD
ค่ะ
ต่างๆนานา
มีล่ามภาษามือ
มีล่ามภาษามือด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางของเว็บไซต์ของทางสปสช.
ค่ะ ค่ะ
ที่จัดให้สำหรับคนทุกกลุ่มสามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ
ค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะช่วยกันเผยแพร่ด้วยเนอะรวมถึงทั้งสองท่าน
อ่า
แชร์แล้วก็บอกต่อเรื่องเหล่านี้นะคะให้กับ
ใช่
คนอื่นๆจะได้เข้าถึงสิทธิ
ใช
ประโยชน์ในแบบนี้เช่นเดียวกับพวกเรานะคะ
่ ใช่ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4คนค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรสายด่วนสปสช1330หรือสอบถามผ่านไลน์สปสช.ค่ะเพียงแค่แอดไลน์สปสช.นะคะแล้วพิมพ์ค้นหาไลน์ ID @nhso ค่ะ